สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์กกต.ชุดปัจจุบันสองในเจ็ดคนเคยถูกสนช.ลงมติไม่เห็นชอบมาแล้วทำไมจึงเสนอชื่อซ้ำในรอบที่สองได้ชัดชัยจันทร์ภายศรีกับปกรณ์มหัดนบคือสองกกต.ที่เคยถูกเสนอชื่อซ้ำรอบแรกลงมติ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ใช้บังคับแล้วฉัตรชัยได้คะแนนเห็นชอบ สี่สิบหก ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด งดออกเสียง ยี่สิบหก ปกรณ์ได้คะแนนเห็นชอบ สี่สิบเอ็ด ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยสามสิบ งดออกเสียง ยี่สิบเก้า ทั้งสองกลับมาใหม่อีกรอบด้วยเหตุคือรัฐธรรมนูญเขียนห้ามกลับมาใหม่เฉพาะผู้ถูกเสนอชื่อจากสัดส่วนที่มาจากกรรมการสรรหาโดยมีข้อความในมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสอง ในกรณีวุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบว่าให้ดำเนินการสรรหาหรือคัดเลือกบุคคลใหม่แทนผู้นั้นซึ่งแปลว่าจะเสนอคนเดิมไม่ได้แต่ฉัตรชัยและปกรณ์เป็นชื่อที่มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาไม่มีข้อความเขียนแบบข้างต้น จึงเสนอชื่อกลับมาใหม่ได้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง สนช.ลงมติเห็นชอบให้ฉัตรชัยและปกรณ์เป็นกกต.ในการเสนอชื่อครั้งที่สองโดยฉัตรชัยเห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไม่เห็นชอบ สิบเอ็ด งดออกเสียง หก ปกรณ์เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไม่เห็นชอบ สิบ งดออกเสียง หก สิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าสนช.ตีความว่าหากรัฐธรรมนูญไม่มีเขียนห้ามก็เสนอชื่อเข้ามาใหม่ได้และเท่ากับถือรัฐธรรมนูญเป็นใหญ่ไม่นำข้อบังคับการประชุมที่กล่าวถึงการห้ามเสนอยติซ้ำมาเป็นข้อพิจารณาที่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญผมไม่ได้สอนรัฐธรรมนูญแต่เริ่มรู้สึกสะอิดสะเอียนต่อการพิจารณาของเสียงข้างมากในรัฐสภาแล้วเหมือนกัน